ครับ สวัสดีพี่น้องทั้งใกล้และไกลนะครับเนาะ ในประเทศต่างประเทศนะครับเนาะ อยู่ไกลอยู่ไกล ประเทศไทย ประเทศลาวนะครับ ประเทศข้างเคียงนะครับเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่ซีได้เข้าครัวคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดกินข้าวอีกคือเก่า นี่ครับ มีอะไรไปดูนะครับเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่ซีจัด มื้อนี้พ่อใหญ่ซีสิแจ่วปลาทูเด้อพี่น้อง นี่ครับ ปลาทูจะต้มน้ำปลาร้านะครับเนาะ คั่วพริกหอมดีๆ เบิ่งครับ ผักมีอะไรบ้าง คอยติดตามนะครับเด้อ ขั้นตอนนี้ต้มไอ้ปลาทูกับคั่วพริกก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ว่ามันมีหยังแหน่ครับเนาะ
กำลังคั่วพริกคั่วหอมอยู่นะครับเนาะ คั่วแล้วค่อยมาต้มน้ำปลาร้ากับปลานะครับเนาะ
กำลังต้มปลาทูอยู่ครับเนาะ มื้อนี้แจ่วผักหลายๆ พี่น้องครับ
ครับ
ผักมาเป็นสวนพี่น้อง นี่กินกับป่นนะครับเด้อ นี่มันแตงกวาบ้านเฮานะครับเนาะ ต้นหอมใหญ่ สะระแหน่งามๆ ครับ ผักชีงามๆ นี่ครับ กระเฉดน้ำมาครับพี่น้องเอ้ย มาเป็นต้นเป็นเชียเลย <laughs> คือล่ะ ผักกินกับป่นของมื้อนี้นะครับเนาะ ผักหลายๆ นะครับเนาะ ดูพี่น้องดู มาเด้อครับเด้อ มากินกับพ่อใหญ่ซีครับ มื้อนี้แซ่บอีกคือเก่า
นี่ครับ อันนี้ก็ตำพริกเด้อเพิ่นน่ะพี่น้องครับ นี่ลุยเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บจวดจ้าดอีกแล้วครับเด้อ ตำเป็นพริกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ พริกก็ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ใส่ปลาทูลงไปเลยพี่น้องเอ้ย เอเต้คือเก่าพี่น้อง <laughs> มาเลยครับเด้อ พี่น้องครับ มา
นี่พี่น้องเอ้ยครับ เห็นบ่ แจ่วปลาทูอีตี้ โสนผักครับ แตงผักชี แตงครับ สะระแหน่ครับ ต้นหอมใหญ่ หน่อไม้ต้มพี่น้องเอ้ย ผักกระเฉดน้ำครับ อย่าอีหลีอยู่ครับ มาเลยครับเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ ไปครับ ไปกินกับพ่อใหญ่ซีครับ ครับ สวัสดีพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อีหลีเลยครับ เอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ จวดจ้าดเลยครับ มื้อนี้ครับ หิวข้าว นี่ครับ ข้าวสวยร้อนๆ พี่น้องเอ้ย มา ใส่ช้อนกลางหน่อยนะครับเนาะ ป่นปลามื้อนี้เนาะ นี่ครับ แซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หิว ผักมาเป็นสวนพี่น้องเอ้ย จักอีหยังเป็นอีหยัง เศษน้ำพี่น้อง คุยเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อต้ม มาเลยครับ เอ้ย กินกับพี่เสีย ผักมาเป็นสวนครับ มาเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันครับ คุยเลยครับ พี่น้องเอ้ย คำบรรยายครับ ม่วนเลยครับ เสร็จน้ำพี่น้อง งาม จำครับ มา มาเป็นสวนครับ พริกกับผักครับ ม่วนรสพี่น้องเลย คุยเลยครับ ผัก คุยมาเป็นสวนเลยครับ คุยเลย วนกลับมาบ้านผม ผักหลายพี่น้อง เอาแต่บักกระเฉดน้ำครับ คือเอาเนี่ย ม่วนเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ผักรวมมิตรพี่น้อง ไม่มาเป็นสวน <laughs> คุยแล้วครับ ผักคุยแล้ว ไม่ต้ม ปันในบ้านเขาว่ะ เสียน้ำผักชี สะระแหน่ครับ ม่วนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ครับ กุ้ยป่นปลาเลยครับเนาะ มีคำบรรยายพี่น้อง หอมนี่ โอ้ย ต้มเนาะ รสแจ่งๆ ให้พี่น้องเขา ตุ้ยจะบากกันพี่น้อง แซ่บคนไปครับ พันไปครับ กระเฉดน้ำครับ แตงงามๆ ครับ แตงกวาหมู่นี้ครับ งามๆ เลยครับ หน่อไม้หอมหลายๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อิงแอมแป้ง ม่วนละม่วนเรากินได้ทั้งนี้แล้วครับ <laughs> นี่ครับ ดูพี่น้องครับ ผักมาเป็นสวนครับ เอ้ย ป่นถ้วยใหญ่อีกตี เดี๋ยวแห้งหลายเพิ่นจะได้ยิน <laughs> ครับ คลิปกินป่นปลา ผักมาเป็นสวนครับ ผักรวมมิตรนะครับเนาะ แตง ผักชีสะระแหน่นะครับเนาะ หน่อไม้ต้ม ผักกระเฉดน้ำงามๆ เบิดเท่านั้นพี่น้อง มีคำบรรยายครับ คลิปนี้พี่ซีก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ ป่นปลาทู ป่นปลานะครับ ผักเป็นสวน <laughs> ฝากไว้เท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย